อยู่ๆก็เพลอไปรักเธอแบบไม่ตั้งใจ เธอคงไม่รู้ใช่ไหมฉันแพ้ความน่ารักเธอกี่ครั้ง
อยากให้อย่าไปใกล้ชิดให้ใจมันวุ่นวายไม่รู้ทำไมมันเอาแต่คิดถึงเธอ
อยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหน เธอเหมือนมาล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตาย
ที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจแค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหว อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน ถ้าหากว่าฉันดันเพ้อจะเซไปหาเธอ ช่วยกอดฉันเอาไว้ได้ไหมให้ฉันอุ่นใจ
ขยับเข้ามาอีกนิด ให้เราใกล้กันกว่านี้นะเธอ จะได้ไม่พาคิดไปเองข้างเดียว
อยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนทำเหมือนมันล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตาย
ที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจ แค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหว
อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน
นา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 
อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน
อยู่ๆก็เพลอไปรักเธอแบบไม่ตั้งใจ เธอคงไม่รู้ใช่ไหมฉันแพ้ความน่ารักเธอกี่ครั้ง
อยากขยับไปใกล้ชิดให้ใจมันวุ่นวายไม่รู้ทำไมมันเอาแต่คิดถึงเธอ
อยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหน เธอเหมือนมาล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตาย
ที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจแค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหว อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจฉัน
แล้ว
ฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน ถ้าหากว่าฉันเป็นเธอ
แต่ว่ารอบหน้ามาอีกไหมคะ เสาร์หน้านะต้องมีกันทุกวัน ไอ้หนูก็เลยตอบแฮชแท็กใน นะคะ ว่าใครมีโม่พวกเราสองคนบ้างหรือว่าได้ถ่ายรูปกับพวกเราบ้างแล้วก็คืนนี้อย่าลืม 23.5 องศา EP 5 นะจ๊ะว่าทุกคนจะอย่างไร
อู้เป็นกำเมืองเพราะมีแฟนๆบางคนยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเจอแบบจริงๆตัวเป็น
อยากฟังภาษาเหนือจริงเหรอ อยากให้พูดว่าอะไร เปิ้ลทางเหนือ
ๆ
เปิ้ลทางเหนือนะเจ้า
ไม่
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาเงียบกันเลย
อัดวิดีโออยู่
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องจะได้มิวกับเลิฟกับขอฝากซีรีส์เรื่อง 23.5 องศาที่โลกเอียงด้วยนะเจ้า โลกเอียง คืนนี้ EP 5นะเจ้า มาเจ้าในความออกของน้องนะเจ้า เข้าใจคำว่าออกปะ
มา
มาเจอแบบว่า มีคนส่งหัวใจกัน
หนูโดดเรียนมาหรือเปล่า หนูโดดเรียนมาหรือเปล่า เลิกเรียนแล้ว
จบมานานแล้วอย่านะอย่านะ
ก็ขอบคุณนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เจอกันอีกก็อยากเจอทุกคนจริงๆนะคะก็ ดื่มน้ำเย กินข้าวด้วยแล้วอย่าลืมดู23.5นะคะรู้จักกับพี่เรา ขอบคุณมากมากเลยนะคะไว้เจอกันอีกนะ
ดีใจที่ได้เจอนะ บ๊ายบายนะ
จริงๆมีกระแสหลายแง่มุม ถ้าเกิดว่าในแง่การแสดงก็คือได้เห็นตัวละครของเลิฟแล้วก็พี่มิวในอีกแง่มุมหนึ่งที่อาจจะไม่เคยได้เห็นจากที่ไหน
อืม อืม
แล้วก็ในอีกแง่หนึ่งก็คือเป็นความรักน่ารักน่ารักของคนสองคนที่ไม่ได้แบบว่าบอกว่าเอ้ยใครเป็นคนจีบใครก่อนแต่เป็นการที่แบบโคจรเข้าหากันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อืม ก็คือ feedback ก็ไปในทิศทางที่โอเค
ใช่
อ่ะพี่เหมียว
ใช่
ใช่
บ้างลูกเป็นไงบ้างได้ดู feedback บ้างไหม
ก่อนอื่น นอกจาก feedback แล้วก็มีมที่เยอะขึ้น
<laughs> มีม
มีมขององศาใช่แม้แต่เบื้องหลังหนูก็เยอะมาก
เป็นเจ้าแม่มีมหรือยัง <laughs> เป็นเจ้าแม่มีม เยอะมาก
มีตั้งแต่ EP ที่ปล่อยมาจน EP 0
พี่มีมีทุกตอนวันนี้ก็มี
หนูคิดว่า
แล้วเดี๋ยวก็มีเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็มา
ว่า ใช่ ใช่
โอเคพี่ลูกกันครับเป็นไงบ้างพี่ลูกกันได้ทีนี้มาพูดใน part ของ character กันบ้างพอเราได้ลงไปสัมผัสกับตัวละครมันนั้นจริง เราเห็นความพิเศษอะไรที่มันแฝงอยู่ในตัวละครของทั้งสองคนบ้าง อ่ะพี่มิวก่อนลูกอ่ะ
คือตอนที่เวิร์กช็อปอะค่ะ
อืม
เราก็ถาม acting coach ว่าแบบเออมี character ไหนที่เราอยากให้เอ้ยที่เขาอยากให้เราไปดูเป็นพิเศษไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่คือเหมือนทาง acting coach ทางผู้กำกับอยากให้เราสร้างตัวละครนี้ขึ้นมาเลย
อ๋อ
ใช่คือตอนแรกที่เลิฟอ่านเลิฟก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ shy มากเป็นคนที่แบบว่า
อืม
มี energy แบบมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนที่
อืม
read ดูอะค่ะ ผู้กำกับมองว่าแบบเอ้ยยังไม่ค่อยใช่ แล้วพอเหมือนเราได้กระโจนลงไปเวิร์กช็อปจริงๆเลยค่ะ
อืม
รู้สึกว่าซันเป็นคนที่แบบมี energy ที่นุ่มช้าเวลาพูดก็คือจะเป็นอีกช่องเสียงน้ำเสียงหนึ่ง
อ๋อ
เป็นคนที่แบบ compromise ประนีประนอมกับทุกๆสิ่งกับองศาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
พอมันได้ลงรายละเอียดแล้วมันรู้สึกถึงความเป็นคนในตัวละครนั้นมากขึ้น
ใช่ค่ะใช่เป็นคนที่แบบ
เนาะ
ตัวเลิฟอะไม่เคยเป็นแบบนี้ที่แบบว่าช้านุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ่าฮะ อ๋อก็ได้เหมือนแบบศึกษาตัวเองไปด้วยเนาะกับการพัฒนาเรากับพัฒนาตัวละครเนี้ย
่ ใช่ใช่ เหมือน
เดินไปด้วยกัน
ใช่เหมือนตัวซันอะทำให้เลิฟมีสติในการแบบพูดขยันคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋ออ่ะพี่มิวบ้างลูกเป็นไงบ้าง กับองศา
หนู ตัวหนูเองยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนที่เวิร์กช็อปก็ลองหาตัวละคร
อืม อ่าฮะ
ด้วยความที่เราเป็นคนพูดมาก
อืม
แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบพบเจอผู้คนแล้วแบบ ถ้าอยู่กับตัวเองแล้วต้องนิ่งๆอ่ะแป๊บเดียว
อ่า
แล้วลองใช้กับตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วมันไม่ work
อือฮึ
จนนั่งคุยกับตัวเองแล้วลองหาแล้วลองไปลุย
อืม
ไปทดลองหน้างาน
พอไป ใช่พอไปลุยปุ๊บ แล้ว ช่วงแรกอ่ะก็ยังคิดว่ายังไม่สบายตัว
อืม
เลยคิดว่าเอาวะ มาลองเป็นตัวเองแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
ลองเป็นตัวเองแบบ
<laughs> เลยลองเล่นเป็นตัวเอง
คูณขึ้นไปหนึ่งเท่าสองเท่า
อ่า
ใช่ energy ทุกอย่างจากปกติจะไม่กินข้าวตอนเช้าต้องกินเพื่อที่จะเอาแรงตรงนั้นอะ
อ๋อฮะอ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
มาเริ่มตั้งแต่ ช่วงเวลาแรก
ค่ะ
และพี่ฝนก็ชอบ
อืม
พี่ฝนถามว่าอันนี้คือ เป็นองศาในรูปแบบที่มิวมีภาพในหัวเหรอเดี๋ยวว่าเปล่าค่ะหนูเล่นเป็นตัวเอง
ใครกินเก่งสุด แฟนๆว่าใคร อ่ะใครว่ามิวยกมือ อ่านี่คือสารจากแฟนคลับนะคะคุณมิว
ความจริงเปิดเผยมานานแล้ว
<laughs> นะฮะอ่ะข้อที่สอง อันนี้ ไม่รู้เขาจะชี้ใครนะคะเพราะคำถามสุ่มเสี่ยงมากนะคะใครน่ารักที่สุด เอ้ย อ่ะแฟนๆใครน่ารักสุด ทั้งสองคนเลย โอเคอ่ะ
เก่งมาก
<laughs> ต่อมาใครเท่สุดเออ เออ เขาไม่ยอมเธอเด้อ
ก็ตอนที่เขาเล่นบาสอะ
อ๋อ
มีคนสอนนะ
เอ้ย
แล้วเขาก็ล้มด้วยแล้วแบบก็มีคนรับนะ
นี่ก็จะแฉเหรอ
เปล่าก็ซั
<laughs> อ่ะเล่าสู่กันฟัง
นเป็นคน เล่าสู่กัน
เล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
เอาจริงนะ เมื่อกี้หนูยังไม่ได้ขยับไมค์ <laughs> แต่โอเคโอเค
ข้อต่อไปน่า จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่ต้องฝึกเถียงกันนะคะ ใครขี้แกล้งที่สุด พี่มิวเหรอ ให้พี่เลิฟเล่าสิเคยโดนอะไรบ้างขอสักหนึ่งช็อต
คือจริงๆอะเขาไม่ค่อยแกล้งเลิฟ
อ๋อแกล้งคนอื่นเหรอ
แกล้งคนอื่น
ใครที่โดนบ่อย
น้องเอิญกับน้องฟอร์ด โดนพี่มิวแกล้ง
<laughs> เธอไปทำอะไรเขาอ่ะ
หนูไม่ได้แกล้งหนูแค่ชวนกินเฉยๆ
<laughs> แล้วก็คือถามว่าใครชอบกินก็คือคนนี้
ไม่ แต่ว่าพี่มิวจะ feel แบบโอ้เลิฟมากกว่า
อ่าทีนี้ต่อมา
ใช่
ใคร shot feel บ่อย
ต้องให้ฉายาปิคาจู
ไหนลองพูดสิมีดอกไหนที่เรารู้สึกว่าโอ๊ย shot feel ทำไมอ่ะ
โอ้โหให้หนูนับยังไงดีอะมีใครจำได้ไหมคะหนูเชื่อว่ามีคนรู้เยอะมาก
อันไหนเล่าสิ
โอ้โห
<laughs> แฟนคลับเคยเจอไหม เยอะ <laughs> แฟนคลับบอกเยอะ
เห็นไหม เชื่อว่าถ้าถามสองคนอ่ะไม่เหมือนกันสักคนด้วย
เอกฉันท์อยู่นะโอเคโอ้เยอะ อ่ะต่อมา ใคร care เก่งที่สุด take care take care เธอเขาชี้เธอเขาชี้เธอไหนมี moment ไหนที่เขาดูแลหนูดีบ้างลูก
คือพี่มิวดูแลเลิฟดีตลอดแบบตามใจเลิฟตลอดแบบสมมติว่าเลิฟอยากกินอะไร
อ่า
มีสองร้านให้เลือกก็คือให้เลิฟเลือกก่อนแล้วก็เลือกตามเลิฟเลย
อ๋อว่าสมมติก๋วยเตี๋ยวกับข้าวผัดวันนี้แบบเลิฟอยากกินข้าวผัดได้ข้าวผัดอย่างนี้อ๋อ
ใช่ ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกครั้งก็แบบตามเลิฟหมดเลย
ทำไมอ่ะทำไมเธอตามใจเขาขนาดนั้น
ก็
เอ้ย อันนั้นน่ารัก
เขาชอบอะไรเราก็ชอบ
เออเขาเรียกว่าว่านอนสอนง่าย ทีนี้เมื่อกี้ใคร take care ดีกว่ากันแล้วเอ้ยดีที่สุดดีกว่าต่อมา ใครขี้อ้อนที่สุดเออ เออเคยมี moment ไหมเคยแบบโดนรู้สึกเอ้ยทำไมวันนี้อ้อนจังอะแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
คือเขาจะมีเสียงของเขาอะว่า พี่มิวเอออยากกินอันนี้อะ หรือว่า มันจะมีแบบ หนูบอกไม่ถูกอาจจะเป็นปกติของเราสองคนมันเลยกลายเป็นแบบเหมือนทุกครั้งที่เรามองเขาอะก็แบบแมวเหมียวตัวนึงอะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าอันไหนสมมติมี situation ไปกิน ที่แถวเยาวราชอ่ะสมมติ พี่มิวอ้อนไปแบบเอ้ยไม่ใช่พี่เลิฟอ้อนพี่มิวหน่อยเดี๋ยวว่าวันนี้อยากไปกิน something บางอย่างที่เยาวราชเออ
เอาละกล้องเตรียมนะคะ
<laughs> ฉันเซตให้เรานะเธอ
พี่มิวอยากกินหมี่ผัดเยาวราชอ่ะ
อ่า
อ่า
ไป
<laughs> เฮ้ยเธอจะเป็นใจดีจังอ่ะแม่โอเคอ่ะทีนี้มาอีกหนึ่งข้อคิดว่าใคร ห่วงกว่ากัน เป็นคนแบบขี้ห่วงขี้เข้มงวดอ่ะ feel นั้น
เข้มงวดเหรอ
เออเข้มงวดเข้มงวด
ในเรื่อง
ในเรื่องการใช้ชีวิต
อ๋อ
อืมอ๋อพี่เลิฟเหรอ พี่เลิฟเหรอ
น้องเลิฟ
แสดงว่าพี่เลิฟเป็นคนมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีลำดับในการทำอะไรในแต่ละวันอ๋อมี step มี
ใช่ใช่
step
ใช่ใช่
แล้วอ่ะสมมติอะไรพี่มิวอะเป็นคนแบบนี้ป่ะหรือว่าไม่ใช่เลย
เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นคนห่วง
เออไม่ตอนแรกจะคิดว่าจะถามว่าเป็นคนห่วงแต่รู้สึกว่าเอ๊ะห่วงก็คือก็คงต้องห่วงกันทั้งคู่แหละทีนี้ก็เลยคิดว่าใครเป็นคนแบบมีความเข้มงวดในการใช้ชีวิตมากกว่าเงี้ยอืม
อ๋ออันนี้หนูคิดว่าน่าจะเป็นน้องเลิฟเพราะของหนูอะสมมติว่ามี
อืม
plan วันนี้จะทำอะไรบ้าง
อ่าฮะ
อ่ะห้าอย่าง
อืม
ถ้าแบบทำสามอย่างแล้วไม่ไหวแล้วก็พักเพราะว่า เอาเท่าที่ตัวเองไหวไม่อยากฝืนร่างกายตัวเองมากอะไรอย่างงี้ค่ะแต่บางวันก็รู้สึกว่าเออฝืนร่างกายตัวเองบ้างเหยขี้เกียจเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ <laughs> ก็คือได้เธอเป็นเทรนเนอร์ คอยใช้ชีวิตในแต่ละวันกันไป
ค่ะ
นะครับอ่ะ สุดท้ายคำถามสุดท้ายนะครับ ใครโลกเอียงที่สุด ไหนเอียงมาใส่หน่อยสิ นิดนึง moment นะครับอ่ะก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนก็น่าจะรู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วก็แฟนๆวันนี้รู้จักกันมากขึ้น ขออีกครั้งใครกินเก่งสุด ใครขี้อ้อนสุด ถือว่าเขาตั้งใจเรียนมากนะคะในครั้งนี้คู่กับอีกขอขอบพระคุณมากนะคะนักเรียนทุกคนนะคะอ่ะนะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับความรู้ปรากฏอีน้องคนนั้นกลับไปแล้ว <laughs> หนูมาลูก มันมีอีกหนึ่งสิ่งที่หนูจะได้ทำร่วมกับพี่เขามานี่มาพี่ขอโทษพี่ลืม พี่เลิฟจะต้องใช้ สิ่งที่เราได้เล่าเรียนมา
โลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัว แล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน
เอ๊ะ เฮ้ย คู่ใหม่วะเนี่ย moment นะเนี่ย อาขอเสียงปรบมือด้วยครับ เฮ้ย เธอ ฉันเขินว่ะ ฉันเขินว่ะ อะไรวะเนี่ย ทำไมเขินคู่นั้นวะ งงเฉยเป็นอะไร แต่ความอะไรนะ อ่ะได้ไหมพี่ดีม
อ่ะเต้นคู่เต้นคู่อีกรอบหนึ่ง
เรา อ่ะได้
โลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัว แล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน
เอ๊ะ วันนั้นเราเจอกันเมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับวันนี้สองสาวของพี่โอ๊ตโตขึ้นมากนะครับแล้วก็สวยขึ้นเก่งขึ้นที่สำคัญวันนี้แฟนคลับของพวกคุณเยอะมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นพี่เชื่อว่าคนที่มาในวันนี้ต้องเห็นสิ่งดีๆที่อยู่ในสองสาวของเราดังนั้นพี่โอ๊ตหนึ่งในตัวแทนก็ขอฝากลูกสาวที่น่ารักไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากด้วยนะ ครับอย่าลืม 23.5 องศาที่โลกเอียงกันไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณกิจกรรมจากเอเวอร์และกลับมาพบกับกิจกรรมแบบนี้ในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณที่คอย support พวกเราอยู่เสมอนะคะ ก็พวกเราก็เป็นกำลังใจให้พวกคุณเหมือนกัน
ขอบคุณมากครับไปพี่เมลสุดท้าย
ดีใจที่ได้เจอนะคะแล้วหวังว่าต่อไปเราจะได้มีโอกาสเจอกันมากขึ้นและบ่อยขึ้นค่ะ
ครับโอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองสาวมากและปรบมือให้ด้วยนะครับ กับ MilkLove แล้วก็เมื่อกี้ขอบคุณพี่กันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
ไม่กล้าพูดคำว่ารักเพราะกลัวว่าเธอจะไม่ได้คิดเหมือนกันกลัวว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของฉันและเธอเปลี่ยนไปก็ทำได้เพียงแค่อยู่ข้างเธออย่างนี้เพื่อเธอจะมองเห็นกันขอเป็นดาวที่หมุนโคจรรอบเธอทุกวันแค่เพียงเท่านี้ก็ดีมาก